นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเนาะเจริญพรที่บุญพารวยเนาะ
ครับผมครับ
กับทีมงานสุผู้สุคนเนาะ
ครับ
โอ้ว่าจังไดเนาะคือมา บ่หิวข้าวกันบ่มาจังซี่
หิวอยู่อาจารย์ว่าสิมาอาศัยเขาวัดเขาว่านี่ล่ะมาอาศัยไอ้กินเขาอยู่วัดอยู่ว่านี่นะ
จ้ะ เดี๋ยวเอียงแล้วไปเพิ่นตำฮงสู่กินเนาะ
ครับผม เดี๋ยวจังว่าผมว่า อันนั้นได้ยินข่าวว่าอาจารย์สิฟันว่าซั่นดอก ที่แรกว่าบ่ได้ว่าสิมาเอาเลขหรอกบัดนี้
เอา
มาเอาวัตถุมงคลไปส่งให้ FC นะผมก็เลยว่า พระเจ้าเว้าสู่ฟังอยู่ทั้งล่างว่าอาจารย์ฟันเลขเลยดิว่าซั่นผมก็เลยมาขอทายอาจารย์กันนี่แม่นอีหลีบ่อาจารย์
แม่น
ฟันเลยบ่
แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปอีกเด้มื้อนี้
ไม่ได้ก็สิไป
แม่นมื้อนี้เพิ่นสิว่ารู้สึกว่าสิเป็น คนอยู่คำชะโนด มันเพิ่นมาหลายๆคนเพิ่นว่าเพิ่นสิฟันให้เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างให้เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
คนอยู่คำชะโนด
แม่น
สิมาหัน
มาหันมานั่ง
มาริมวังโขงหัน
มานี่ฟังเพิ่น
มานั่ง
มานั่ง มากลาง
เอ้าแล้วมันจะเป็นเลขตัวเดียวครับอาจารย์นั่งมาหัน
กาทาเฮากับทาซ่อมเบิ่งอยู่นี่ หาเบิ่ง คันว่าจังใดเดี๋ยวสิโทรหาดอก
ครับผม
มื้ออื่นน่ะ
โอ้ยอยากไปน้ำอยู่ดิ
มื้อสิมาบ่ โอ้ มันก็มันมืดไปแล้วไปมันก็
เมื่อตอนไหนกับยาบัจจะเลี้ยงเลขนี่ไปได้เพื่ออาจารย์
โอ้ถ้าเอาก็คือเก่าหั่นล่ะบ่เป็นหยังดอก
ครับผม
บ่อยากรบกวนจังซี่นะ
ครับผม
มันลำบากยุ่งก็สิกัดเด็กน้อยเด็กน้อยไปนะ
โอ้เพราะเพิ่นเลขนี่เลขตัวอาจารย์ที่ฟันเป็นเลขนั่งอยู่ริมฝั่งโขงบ่ครับหรือเลขนั่งอยู่วัดเฮาครับ
อยู่วัด
อยู่วัดเฮาเอ้า
อยู่วัด
ลอยออกมาอีกแล้วบ่อาจารย์
ลอยออกมาแล้ว
ลอยมาแล้ว
มาแล้ว
งวดก่อนนี่ อาจารย์เว้าสู่ฟัง9ลอยมา0ลอยมานี่
จ้ะ
เอาแบบมาแบบเก่าบ่อาจารย์ลอยองค์ลงลงมาเก่าเลยบ่ครับ
อัน บอกเลยว่า
บ่พระท่านบอกไอ้ถามว่า
บอก
ลอยเห็นลอยขึ้นมาเลยบ่อาจารย์ดอกครับ
เพราะมันยังบ่ชัดเจนเท่าใดเอาอยู่บ่ พอล่างๆนี่แหม
เอ้า ท่านอาจารย์ว่าสิฟันก็ อยากฮู้อยากเห็นนี่แม่นสิมืดอึมซึมอึมซึมมากก็อยากฮู้อยู่นี่กันว่าได้เลขแล้วเนาะ
แต่ว่าคันเฮาปล่อยไปก็อยากให้ FC เพิ่นถือนำจังซี่นะความหมายแต่ว่าคันพอล่างๆนี่เฮาสิปล่อยอยู่หวาเพิ่นสิปล่อยเพิ่นไปย่างเบิ่งซะก่อนบ่
ผมว่าละล่างก็ให้เพื่อนเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
เสี่ยงเบิ่งซะก่อนเนาะ
ครับผมเพราะว่าลังเทีย ตัวล่างนี่ล่ะตัวมันออก แต่ว่ากับว่าหมายเอาไปนั่นสักกันนะอาจารย์เอาไปเสี่ยงสักกัน
ให้เพิ่นเสี่ยงก่อนเนาะ
กันว่าได้เลขมันอยากฮู้เลยดิอาจารย์แม่นสิล่างบ่ล่างแม่นสิแจ้งบ่แจ้งเขาก็อยากฮู้เลยดิอยากฮู้สักกันน่ะนะก็คือ
จ้ะ
FC เบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ล่ะอาจารย์
จ้ะ
เพิ่นก็อยากฮู้สักกันนี่ ตัวผมเองผมก็สิคือ FC ล่ะผมก็อยากฮู้สักก่อนล่างให้แจ้งก็ยาเถอะนะก็อยากฮู้สักก่อนจังซี่นะแต่อาจารย์ปล่อยตัวใดไว้ เอาตัวอย่างมาอย่างน้อยเนี่ย
อัน
ใช้ลายในของดีอาจารย์
นี่แล้วเฮ็ดไว้ถ่า
ที่เฮ็ดไว้ถ่า
นี่นะเฮ็ดไว้ถ่าเนี่ย พอดีตัวเมาพอดีตัวไปส่งให้เขาเจ้าเด้อ
ครับผมเดี๋ยวที่ไปส่ง
เขาเจ้าก็โทรหาหลายอยู่ที่นะ
พระเจ้าโทรมาหาอาจารย์ก็โทรอยู่บอก
โทรถามเอาของนี่แล้ว
โอ
กันเอาไปก็ไปส่งให้เพิ่นนำไม่ได้
้ มันมีอย่างแน่แต่ที่หลายแถอาจารย์ไล่ตาเลยที่เด่นเดียวมึง
ว่า อันให้บอกอยู่ว่าอันนี้ก็กระตุ้นนี่กระตุ้นนี่
เนี่ย
แม่นสามกษัตริย์
ตะกรุดสามกษัตริย์
แม่นแล้วก็เพื่อเขาหลง
เสื้อเขาหลงตะกรุดเนาะเป็นตะกรุดนะครับนี่
จ้ะกระตุ้นเพื่อเขาหลง
ตะกรุดเครือเขาหลงเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็
อันถัดมานี่ก็จะเป็นตะกรุดอริยทรัพย์กินไม่หมด
กินไม่หมด กินไม่หมด
ถัดมานี่ก็จะเป็น
น้องแมว
น้องแมว
จ้ะ
ซึ่งน้องแมวนี่ เป็น มวลสารผสมคือมีน้องแมวผสมกันกับเครือเขาหลง น้องแมวว่าดีอยู่แล้วมาผสมเครือเขาหลงบาดนี้
ครับ
แห้งจังคักแต่ว่าแมวอย่าไปหลงเท่านั้นนะบาดนี้
ครับอันข้างในมีเผิงนี่น่ะ
นี่เพิ่ง
เผิงยังในเผิงนี่เผิงเทียนที่พระเจ้าเฮ็ดอัน วิธีการปลุกเสกนี่อย่างดีนี่
โอ้เพิ่งเทียนนี่ที่อัดไว้นี่บ่อาจารย์
แม่นที่อาจเข้าไปในเห็นละ
บู๊ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมวลสารทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายอยู่ในนั้น
เห็นละ มีความหมาย
แต่ว่าเป็นเพิงปากผีอยู่ตัวบ่อาจารย์
บ่แม่นบ่แม่น
บ่คันเพิงปากผีว่าเป็นแต่อยากได้ปานใดนี่เป็นแต่ย่าน
จ้ะ อันจังซี่บ่เฮาบ่มาใส่ดอก
ครับ แล้ววันนี้ทั้งพี่กับที่เป็นนวดเนาะ
นวดจ้ะนวด
โอ้ นวดสี่อย่าง
สี่อย่าง
นี่บัวบางใบ เป็น สายลางสายสวัสดวันต่อไปเรื่องรักเรื่องใครนี่ต้องยกให้บัวบางใบวันต่อไปผู้ที่เอาไปใส่เกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วแต่เห็นสมควรละไปผู้ใดทำงานเกี่ยวกับด้านใด
จ้ะ จ้ะ
นี่ก็คือบัวบางใบแล้วก็ที่เป็นหาแถวครับเลี่ยมๆนี่คือหาแถว หาแถวนี่ก็ คนนิยมชมชอบเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ขอเว้าแทนอาจารย์จ้าข้าเจ้าปฏิว่าอาจารย์เว้าปฏิ
จ้ะ
ว่าเป็นอวดไปอีกซะ
จ้ะ
เนาะอันนี้ขอเว้าแทนผมกับลูกศิษย์ลูกหา สรรพคุณจังใดก็ที่เว้าสู่ฟังพุทธคุณจังใดก็ได้ อันนี้ก็คือนวดครับผมนวดอันนี้ก็
จ้ะ
เป็นนวดห้าแถวนะครับห้าแถวก็คือเฮาสักห้าแถวนี่ละ เป็นมหานิยมมันถวาย ก็อันนี้ก็มานี่ก็เป็นสาลิกา สาลิกานี่ก็เป็นมหานิยมทำมาค้าขาย แล้วถัดมานี่ก็จะเป็นนวดนั่งกวักสำหรับทำมาค้าขาย
จ้ะ
แล้วก็ต่อไปโอ้ส่วนเบิดหลายนาทีแล้วว่านี่ตัวที่อธิบายเบิด อันนี้น้องแมวเหลืออันเดียวเท่านี้บอกครับอาจารย์
อันเดียวนี่แล้วหมดก็หมดแล้ว
โอ้ยน้องแมวไงมันเถอะน้องแมวเบิดน้องนั่นละ
โหสามน้ำนี่นะ
บุ้ยสามน้ำพร้อม
เบิดน้องพร้อม
บู
เต็มๆเลยแบบเต็มๆเลย
แบบเต็มๆจังๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
นี่ครับผมน้องแมวอยู่พี่นะครับเด้อต้องอาจจะบ่แจ้งมาได้ ถัดมาครับผมก็จะเป็นล็อกเก็ตสาลิกาครับผมล็อกเก็ตสาลิกา เกิดสรรพคุณก็คือกันกับสาริกาและพุทธคุณก็ได้คือกัน พวกเขาเจ้ามีความเชื่อว่าคล้องแล้วเนี่ย ผู้ใดเอาไปใช้เนี่ยสิมีโชคมีลาภมีคนนิยมชมชอบมีคนรักคนหลงเป็นวางสั่น
จ้ะ
ถัดมาก็เป็นเบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้แก้ทุกอย่างสิ่งบ่ดี ที่เข้ามาในชีวิตที่ว่าเฮานี่ล่ะ สิ่งไหนมันสิไปคุ้มกันสิ่งที่บ่ดีที่เข้ามาในชีวิตสิ่งไหนไม่ดีก็ให้มันออกไปตอนต่อไป บาดนี้ก็จะเป็นไก่แก้คือกัน
จ้ะ
ไก่แก้นี่ลางคนเพิ่นเอาไปตั้งไว้น้ำหน้าบ้านแก้สิ่งที่บ่ดีสิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่เข้ามาเฮือนซ่านบ้านซองเฮา แล้วก็เคลียร์เงินเคลียร์ทองความนี้ไก่แก้นี่
เคลียร์เขานี่เงินเคลียร์
เคลียร์เขาครับบ่แม่นเคลียร์ออกเด้อคันเคลียร์ออกนี่เป็นหนี้อุกอังนี่ดิเนาะเคลียร์เขามา
จ้ะ
<laughs> เนี่ยบาดนี้
อืม
สำหรับผู้ทำมาค้าขายนี่โอ้ชูโชคนี่
ขอ
สุดยอด
ขอดี
เหลือสอง
บ่
อันเท่านี้ดิ
โอ้
แม่นว่าอาจารย์
จ้ะเหลือเท่านี้แล้วเนี่ย
ชูโชค
จ้ะเหลือเท่านี้แล้ว
เพราะว่าผม ว่าอายุ FC โทรมาบูชาหลายผู้กระเจ้าทำมาค้าขายเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าจะเป็นผู้มักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสิครับผม
กำไร
ชูโชคนี่ทำมาค้าขายดีกันบ่อาจารย์
ขายดีขอดีครับ ได้ตลอด
ขอแต่ชูโชคนี่ว่าคือตอนในตำนานนี่ก็คือขอฮอดลูกพระเวสสันดร
จ้ะ
ขอได้ทุกอย่างทุกแนวว่าจะไปขอหยังเขาให้เบิด
จ้ะ
แล้ววันต่อไป
แม่น
แล้ววันนี้ก็ ว่ายังไงว่าชูโชคนี่เป็นเทพแห่งการขอวันต่อไปเนาะแต่ว่าวันนี้
จ้ะจ้ะ
สำหรับผู้ที่ มักโชคมักลาภทำสิ่งใดเรามีกำไรนี่ครับผมคำว่ากำไรนี่ก็เป็นมงคลแล้วสำหรับที่กำไรเนาะ
จ้ะ
ครับผม อันนี้ก็คือกำไรครับผมมีหลายสีครับผมตามกำลังวัน อะไรก็อีกต่อเงินต่อทองครับผม
จ้ะ
ต่อเงินต่อทองครับผมกันสมมุติว่า ไปทำมาค้าขายผู้ใดทำมาค้าขายหรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับการเงินการทองเนาะอยากให้เจริญก้าวหน้าจังซี่ก็สิเป็นต่อเงินต่อทอง นะครับผมต่อเงินต่อทองเด้อพ่อพี่น้องเด้อ คำว่าต่อวันต่อบ่แม่นขาดไปเรื่อยดิเพิ่มไปเรื่อยต่อ แล้วก็ที่มีขุนแผนครับผมขุนแผนเบิกทรัพย์ ครับผมเหลืออยู่3องค์ครับผมขุนแผนเบิกทรัพย์แล้วก็ที่
อืม
ล่าสุดนี่ ก็คือรักยมก็เหลืออยู่3คือกันครับผมรักยม ซึ่งเป็นกาฝากละวันต่อไปกาฝากต้นรักกาฝากต้นยม คนนิยมชมชอบคนรักคนหลงเนี่ย ครับผม อันนี้ก็เป็นตะกรุดสามกษัตริย์เอาว่าเงาเติบ8 หน้าที่แล้วตั้งแต่ วัตถุมงคลอาจารย์นี่หลายครับผมผู้ใดชื่นชอบจังใดกับพิจหน้าเบิ้งครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นที่เพิ่งทั้งใจดอกครับว่าพี่น้อง
จ้ะ
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้วิเคราะห์ดีๆครับผมขันอยากได้ก็ โทรมาสอบถามกันได้ หรือว่า ผู้ใดอยากเฮ็ดผ้าป่า กองละบาทนะครับมุ่งหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีตอนนี้ก็ ยัง ขาดอยู่เนาะยังบ่พอครับผม
ขาดอยู่ครับ
เพราะพี่น้องท่านใดก็โอ้ย ชีวิตหนึ่งนี่อยากเฮ็ดเด้อยากเฮ็ดอยากสร้างเด้ อยากสร้างร่วมกับอาจารย์วัดป่าเด้อยากมีโชคมีชัยกับเพื่อนนึกงวดบางนึงคือให้09ตัวเดียวถือคักถือแน่เถอะเนาะ อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมบุญร่วมกุศล เอาโชคเอาลาภน้ำเพิ่นนะครับป่าป้ากองระบาดผมกะเพิ่นกะยัง มีคือเก่า นะครับผ้าป่ามุ่งหลังคามันเถอะหลังคาศาลาปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นจะให้ความสนใจ น่วมเฮ็ดน่วมสร้างกันมานะครับขออนุญาตเว้าหลายในจักหน่อยเด้อพ่อพี่น้องครับผมอาจารย์เพิ่นกำลังสิเขียนตัวเลขให้อยู่ครับผมตอนนี้เขาก็เว้าเรื่องนี้ไปซะก่อน ก็ตามเบอร์โทรด้านล่างนี่นะครับว่าที่เป็นวัตถุมงคล ว่าที่เป็น ผู้ที่ ร่วมอนุโมทนาบุญมุ่งหลังคานะครับก็จะมีเบอร์อาจารย์ ก็จะมีเบอร์ทางแอดมินนะครับโทรมาติดต่อได้ นะครับผู้จัดส่งก็คือแอดมินนี่แหละจัดส่งให้อาจารย์เพิ่นบ่มีเวลาดอกเพิ่นก็ ถ้ารับแขกรับหยังอยู่นี่เพิ่นบ่มีเวลาที่ไปส่งให้เด้อคันต้องการวัตถุมงคลก็โทรหาทางแอดมินได้ครับ เอาบัดนี้ก็ สมมาภาคควรแล้วที่บัดเนาะก็สิเว้าเรียงเลขต่อที่บัดนี้ครับ เฮ็ด นั่นแต่อาจารย์วันนี้คือว่ามั่นใจคักแน่แต่วันนี้มาแน่อันบ่อาจารย์
มา
แต่เขาเข่าต่อเลยดีนะอาจารย์
เข้าต่อจ้ะ
ครับผมแต่เขาทำมานะเขา ต่อโหลดว่าซะเอา
ก่อนเนาะ
เจ็บกันอาจารย์ครับผม
ก่อนเนาะ
เอา
บ่ว่างได้บ่ว่างได้อยู่มั้งนอนเอาเที่ยว
ครับผมว่างทับโหลดมันค่อยเปลี่ยนมงคลครับผม
ว่างครับรถ
อันที่เห็นนี่ เป็นเลข3ตัว
จ้ะ
ซึ่งมาจาก2แรงด้วยกันนะครับเลขนางริมฟังของได้197ส่วนเลข457เนี่ย ที่ไปที่มาผมจำว่าได้แล้วมันมาจากไหนครับอาจารย์
อยู่วัดนี่ครับ
แล้วเลขนางอยู่วัดเนาะครับเลขต้องงวดเนาะอาจารย์เนาะ
อยู่วัดจ้ะ ต่องวดจ้ะ
โอ้เลขต้องงวดซึ่งอาจารย์เพิ่น เมื่อนั้นมือเลขออก เพิ่นเอาง่ายๆว่าเพิ่นนั่งคุ้มเลขอยู่ นะครับก็ เกิดภาวะเห็นเลขตัวนี้ละขึ้นมากก็ได้ เพิ่นก็เลยบอกว่านาที่เป็นเลขต่องวดบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอามาให้พ่อพี่น้องเฮาไปเป็นแนวทาง ซึ่งสิถือบ่ถือกับพิจารณาเบิ่ง นะครับซึ่ง เมื่อแรงเพิ่นก็สิไปอีก นะครับถามว่าเบิ่งว่า เพิ่นเอาคนมานั่งอยู่หั่น ซึ่งทั้งอื่นนั่นล่ะเพิ่นเอาคนมานั่งอยู่หั่นอาจารย์เพิ่นสิไปเบิ่งว่าเลขที่เพิ่นได้สิได้ตัวเดียวกันบ่กับเลขอาจารย์นั่ง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ที่เด็ดก็คือหม่องนี้บัดนี้
จ้ะ
ที่เด็ดก็คืออาจารย์เพิ่นได้เลข2ตัวแล้วแบบร้อยขึ้นมาคือเก่ากับ09นั่นน่ะเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม
เอาเขียนต่างหากแล้วเนาะ
บัดนี้ก็ เขียนต่างหากบ่อาจารย์
เขียนต่างหากเลย
เอาเป็น
บ่ต้องร่วมหมู่เขียนแต่สองตัวคน
คือบ่ต่อมานี่อาจารย์
บ่ต้องต่อมันเมืองหลาย
มันเบิ่งหลายบ่เขียนต่างหากบ่อาจารย์
แม่นเอา ต่างหากรถโฟโลรถ
บ่
โอ
แม่นบ่ว่าน้อย
โอ้้ย
แมนแมนอ่ะ
เอาคักๆรถบ่อาจารย์งวดนี้
เนี่ย บอกเลยบ่
เดี๋ยวครับเขียนไอ้นี่จังก่อน
เดี๋ยวบ่ เขียนสักก่อนเนาะ
ครับผม
อืม
อ้าวบัดนี้บอกรถที่อาจารย์บัดนี้
บอก
ครับผม
80
80 08ถึง80อาจารย์
ครับ ครับให้เพิ่นกลับเอาเพื่อเพิ่นมัน
แน่ ผู้เพิ่นกลับแม่น
ครับแม่
เอา
อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
นี่เนาะอืม
เอา ข้าวนี่
เม็ดเดียวเลยบ่ค่ะอาจารย์
ที่กลับถือดาคือบ่กลับถือดากับข้าวนี่แหละงวดหลายงวดที่ผ่านมาก็กลับถืออยู่กลับให้อาจารย์
เม็ดเดียวจ้ะเท่านี้แหละจ้ะ
งวดนี้ที่เปลี่ยนไดเอา นี่ครับเด้อพ่อพี่น้องครับผม นี่ละอาจารย์วัดป่างวดวันที่16มิถุนายน2566ครับผม เลขที่ออก08อาจารย์ว่า เห็นจังสั่นอาจารย์ก็เว่าสู่ฟังจังสั่น ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้ออีหอยแม่เอ้ย ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน บ่แม่นว่าลูกเต้าหรือว่าแอดมินเนี่ย มาบอกว่าเลขตัวนี้มันสิออก 100% อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่าต้องออกเด้อฟ้าวพากันไปขายหน้าไปซื้อเด้อบ่ได้ว่า ตรงนี้ก็ได้ อาจารย์เพิ่นก็พิจารณาว่า เลขมันเป็นของบ่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ให้พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆก่อนสิลงทุน ถือผิดก็อย่าว่ากันครับผมมันบ่ถืองวดนี้เฮาก็ซื้องวดไหม บอกงวดไหมอาจารย์ว่างวดนี้บ่ถือก็บอกงวดไหมแต่ว่า จุดสังเกต ผมตั้งข้อสังเกตว่าเลขอาจารย์นี่ เลขนั่งนี่คันได้หลุด2งวดแล้วนะครับงวดต่อมาเข้าแน่นอน คือ ที่ผ่านมาเนี่ยงวดก่อนหลุด2นี่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ครับผมหลังจากที่หลุด2ปั๊บ ก็เด้งมาเข้าตามคำอาจารย์เว้าเลย
จ้ะ
แต่ว่าคันเข้านี่เข้าต่อเงาเด้
เข้าต่อ
หลายคนที่ติดตามทั้งวัดป่ามาเนี่ยที่สังเกตเห็นเลยว่า ถ้าได้เข้าที่เข้าต่อกัน2-3งวดเลย
จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างก็คันเฮาที่มา คิดหน้ากันเบิ่งคักๆแล้วนี่ ถึงสิรุดเลขนาง8อรหันต์มาแน่นอน
มาจ้ะ
คันรุด8อรหันต์เขาเลขนางโยงสั่น
จ้ะ
รุดไปรุดมาอยู่ บางหันรุดก็ดีมาเขาเลขนางแต่ว่าคันเลขนางกันเข้าก็เข้าต่อเนื่อง8อรหันต์เข้าก็เข้าต่อเนื่อง ฉะนั้นแล้วก็ ให้เปลี่ยนแนวทางครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ครับผม
ลองเบิ่งเนาะ
ครับผม
เห็นจังซี่เด้
อาจารย์มั่นใจบ่ครับสำหรับงวดนี้ครับ
อย่าว่ามั่นใจดอกเอาไว้สักก่อนโจไว้สักก่อนเนาะ
โจ้ไว้สักก่อน
โจไว้สักก่อน จ้ะ
จะท่านว่ามั่นใจซะเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอย่าว่ามั่นใจนะ
เอา เดี๋ยวจอมือจอเว้นก็ดีแวะมาหาอาจารย์ก็ดีมาสอบถาม ความคืบหน้าจังใดเนาะ ว่ามัน สิเปลี่ยนจังไดมีความเปลี่ยนแปลง ไปจังไดในส่วนตัวเลข บัดนี้ให้เล็งเบิ่งให้ดีระหว่างนั่งฟังโขงกับในวัดนี่ เลขที่เข้าทางใด
แต่ว่าฟังโขงขันเขาเนี่ยเขาหรือเปล่า
ฟังโขงถ้าเขาเง่า
เขาได้โตกัน
เคยมีสถิติเนี่ยสถิติทำมาเง่าเหยียดที่สุดนี่คือ13งวดติดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
13งวดติดเลขนั่ง ริมฝั่งโขง
คันเขาพรรษานี่ผิดงวดเดียว
ครับ
เขาพรรษา
เขาพรรษาพิษงวดเดียวเท่านั้น
งวดเดียว ปีกายนี่ก็ผิดงวดเดียว
เขาพรรษาเขาพรรษามาเง่าเลยโอ้คือนั่นเขาพรรษาแต่เนาะเนาะ
จ้า ยาว
คือว่าใหญ่มาเขามืออื่นนี่เนาะพรรษานี่เนาะ
เดี๋ยวไทยอีกว่าจักเดือนเนาะ
ครับ
เนาะ
อยากให้เลขเขายาวสิ
อยากให้เรียกเขาเง่าเนี่ยความหมายนี่ อ๋อเจ้าไหนก็จะรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ตัวเนาะบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะครับผม
จ้าสาธุสาธุเด้อ
หรือเอ้าว่าแล้วฤาษีอยู่วะครับอาจารย์ครับ
ฤาษีบ่
ครับ
โอ้ยเห็นอยู่ดิ
ว่าที่ไปขอไทยฤาษีจักหน่อยสำหรับ
เห็นอยู่ จ้า
ว่าคาเทียตัวเลขเพิ่น มีตัวเน้นตัวย้ำมาฤาษีนี่ก็บ่แม่นธรรมดาดิ เป็นลูกศิษย์บ่ครับผมฤาษีเป็นลูกศิษย์อาจารย์บ่ครับ
ก็เห็นกันจังซี่ล่ะเห็นกันนำไปธุดงค์ผู้หยังก็เห็นกันจังซี่
ไปเห็นกัน
ทักทายจังซี่ คือว่าเป็นฤาษีเพิ่นก็มีฌานของเพิ่นอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็เก่งในโสของเพิ่นอยู่แล้วก็จะว่าเป็นลูกศิษย์ดอกครับ
ครับผม โอ้ ครับผม
เพิ่นถือศีลได้ก็คือว่าเฮาก็เสมอกันจังซี่
โอ้ครับผมโอ้เพิ่นก็
เป็นจังซั่นไปเนาะ
ครับผมเก่งไผเก่งมั่นเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าเก่งไผเก่งมัน
เอา ตัวบัดนี้17นาที18นาทีได้เว้ายาวเติบคลิปนี้ก็ได้เอารบกวนอาจารย์ท่านนี้ขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับผมขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุ